วันที่ ยี่สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สำนักงานพาณิชย์จังหวัดแม่ฮ่องสอน นำโดยนางสาวจุไรรัตน์ ศรีตระกูล พาณิชย์จังหวัดแม่ฮ่องสอน ร่วมกับงานภาคีทีมเศรษฐกิจจังหวัดแม่ฮ่องสอน จัดงานกาดชุมชนแม่ฮ่องสอน ร่วมใจสู้ภัยโควิด สิบเก้า ครั้งที่สอง เพื่อเพิ่มช่องทางการตลาด และการจำหน่ายสินค้าชุมชน ให้กับผู้ประกอบการในพื้นที่ เพื่อเยียวยาบรรเทาทุกข์ให้กับพี่น้องประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า โดยได้มีการจำหน่ายสินค้าชุมชนเช่น อาหาร สินค้าเกษตร สินค้าอาหารสด อาหารปรุงสำเร็จ สินค้าราคาประหยัด อาทิเช่น ไข่ไก่ น้ำมันพืช น้ำตาลทราย บะหมี่กึ่งสำเร็จรูป และปลากระป๋อง และการเชื่อมโยงแลกเปลี่ยนสินค้าผลไม้ จากจังหวัดระยอง และสินค้าอาหารแปรรูปจากจังหวัดระนอง ณ บริเวณหน้าศาลากลาง จังหวัดแม่ฮ่องสอน ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาเป็นต้นไป ซึ่งได้รับความสนใจจากประชาชนเข้ามาจับจ่ายซื้อของอย่างคึกคัก เนื่องจากว่าสินค้ามีคุณภาพและราคาประหยัด ทั้งนี้ผู้ประกอบการในพื้นที่และประชาชนต่างก็บอกเป็นเสียงเดียวกันว่า อยากให้มีการจัดกาดชุมชนแบบนี้อย่างน้อยเดือนละสองครั้ง เพราะจะเป็นการลดค่าใช้จ่ายให้กับประชาชนในช่วงเศรษฐกิจหลังโควิด สิบเก้า คลี่คลาย และผู้ประกอบการในพื้นที่ก็จะได้มีตลาดเพื่อกระจายสินค้าอีกทางหนึ่งด้วย
ค่ะวันนี้นะคะเราเป็นการจัด กาดชุมชนคนแม่ฮ่องสอนนะคะเพื่อสู้ภัยโควิดเป็นครั้งที่สองนะคะซึ่งวันนี้เราก็ได้รับ การตอบรับอย่างดีนะคะจากทั้งผู้ขายและก็ผู้ซื้อเหมือนเดิมนะคะซึ่งวันนี้เนี่ยเรามีการขายสินค้าราคาประหยัดนะคะจาก ของกระทรวงพาณิชย์ด้วยนะคะเป็นการพาณิชย์ ลดราคาช่วยประชาชนนะคะซึ่งนอกจากวันวันนี้นะคะซึ่งเราได้ขายผ่านมาแล้วทุกอำเภออำเภอละสองครั้งนะคะผ่านไปแล้วสิบห้าครั้งแล้ววันนี้ก็เป็นอีกโครงการหนึ่งแต่ลักษณะคล้ายกันนะคะเป็นครั้งที่ถ้ารวมก็เป็นครั้งที่สิบหก สิบเจ็ดแล้วล่ะ ก็แล้วก็วันนี้นอกจากสินค้าราคาถูกนะคะเรามีสินค้าของชุมชนนะคะซึ่งหลากหลายนะคะทั้งอาหารสินค้าเสื้อผ้านะคะอาหารแปรรูปแล้วก็ยังมีสินค้าเชื่อมโยงของระนองนะคะเป็น อาหารทะเลนะคะมีกุ้งแห้งปลาทูนะคะแล้วก็กะปิดีของระนองด้วยอะค่ะ
นะคะได้นำสินค้าจากจังหวัดระนองเนาะภาคใต้ของอันดามันเลยมาสู่เมืองสามหมอกนะคะ ตอนนี้มีสินค้าอยู่สามอย่างค่ะ มีปลาทูหอมตัวใหญ่นะคะ ออยู่ที่หนึ่งกิโลหนึ่งร้อยเก้าสิบบาทนะคะ แล้วก็จะมีกุ้งแห้ง กุ้งแท้เลยขนาดกลางนะคะ ตัวนี้แพ็คละห้าร้อยกรัมหรือครึ่งกิโลนะคะ อยู่ที่สองร้อยห้าสิบบาทค่ะ แล้วก็จะมีอีกสินค้าอีกตัวหนึ่งคือเป็นกะปิกุ้งแท้จากระนองนะคะ หอมเชียว <laughs> อ่ากระปุกละครึ่งกิโลเหมือนกันค่ะ ตัวนี้ หกสิบ บาทนะคะ เราก็ได้นำสินค้าเราเอาของเขามาปุ๊บเราก็นำสินค้าของบ้านเราไปจำหน่ายที่บ้านเขาเนาะก็คือกระเทียมกระเทียมของดีแม่ฮ่องสอนไปจำหน่ายที่ระนองนะคะ เราจะแลกเปลี่ยนสินค้ากันอ่าคือผลไม้ แลกกระเทียม แล้วก็สินค้าอาหารทะเลแปรรูปแลกกระเทียม แล้วก็จะมีสินค้าอีกตัวหนึ่งนะคะ อันนี้คือมาจากอีสานเลย มาจากจังหวัดยโสธรค่ะ เป็นกระติบข้าว ฝีมือดี อันเล็กเนี่ยเจ็ดสิบบาทนะคะ อันใหญ่สองร้อยห้าสิบนะคะ
ในการที่จัดตลาดแบบนี้นะคะจะเป็นการช่วยเหลือเกษตรกรเองแล้วก็ผู้ประกอบการเองได้มาระบายสินค้าที่เขาผลิตอยู่ในครัวเรือนนะคะซึ่งเป็นกิจกรรมดีๆอยากจะให้มีบ่อยๆนะคะแล้วก็เป็นการ สื่อให้คนข้างนอกเขาเห็นได้ว่าแม่ฮ่องสอนของเรามีผลผลิตแล้วก็ผลิตภัณฑ์ที่ทำเป็นสินค้าพรีเมียมได้เยอะมากๆเลยค่ะ
ค่ะ ก็อยากให้มี เดินละคางอย่างนี้ก็ดีค่ะ แล้วก็จะได้นำผลผลิตมาจำหน่ายหลายๆที่หลายๆทางหน่อยอย่างนี้ค่ะ
ก็อยากให้มีการจัดงานแบบนี้บ่อยๆค่ะ ให้ประชาสัมพันธ์เยอะๆ คนก็จะสนใจเราผู้ประกอบการที่ผลิตของยิ่งช่วงโควิดเนี่ยค่ะ เราผลิตไว้ไม่ได้ขายไม่ได้จำหน่ายอย่าออกมาอย่างเงี้ย เราก็พอได้ ขายสินค้าได้บ้าง แต่ก็ว่าขายดีนะคะ เพราะว่าจังหวัดแม่ฮ่องสอนเราก็จะมีคนรู้จักเพิ่มสินค้าของดีโอท็อปบ้านเราอ่ะ เราก็อยากจะมา โปรโมทสินค้าของเราด้วยค่ะ จัดจัดบ่อยๆจะดีมากค่ะ
ค่ะ เพราะว่าช่วงนี้มันที่ผ่านมาคือช่วงโควิดนะคะ คือไม่ได้ขายสินค้าเลยต้องอยู่กับบ้าน แต่ก็ยังดีที่ว่าเราเราคือหยุดอยู่กับบ้านแล้วก็ทำสินค้าไว้เผื่อขาย อยากจะให้ทางพาณิชย์เนี่ยหาที่ขายให้ อย่างอย่างงานนี้เราก็ได้ขาย เพราะว่าเดือนหนึ่งจะมีครั้งอยากอยากให้มีสักเดือนสักสองครั้งเนี่ยค่ะ คงไปเป็นหรือว่าอาจจะจัดไปที่อื่นก็ได้ค่ะ อาจจะไปที่ชุมชนหรือว่าไงค่ะ
มีค่ะ เพราะว่าได้ ได้ช่วยผู้ประกอบการทำบ้านแล้วก็สมาชิกกลุ่มทำบ้านให้ให้มีรายได้เพิ่มขึ้นค่ะ เพราะว่าสถานการณ์โควิดก็คือออกไปทำงานข้างนอกไม่ได้ ก็อยู่บ้านก็เย็บผ้า เย็บเสื้อลาหูมามาขายแล้วก็มาออกบุ๊กตังนี่ก็ดีมากค่ะ
ก็ ก็ดีนะครับก็มันเป็นการช่วยกันส่งเสริม ให้มันมีช่องทางจำหน่ายสินค้าสินค้าอาหารพื้นเมืองนะครับ แล้วก็เป็นผลิตภัณฑ์เป็นพืชเป็นผักอะไร แล้วก็มีสินค้าจาก ต่างจังหวัดด้วยก็มัน แลกเปลี่ยนก็ก็ก็ดีนะครับมันมันก็เป็นการ เพิ่มโอกาสให้กับ ผู้ประกอบการด้วยนะเพิ่มโอกาสทั้งผู้ซื้อทั้งผู้ขาย มันก็มีช่องทางมากขึ้นก็มีสามารถได้เลือกมากขึ้น ก็ก็ก็ดีนะเป็นนโยบายที่ทางพาณิชย์สำนักงานพาณิชย์จังหวัดก็จัดผมก็ว่าดีนะครับ
อยากให้มีงานแบบนี้บ่อยๆค่ะ เพราะว่านอกจากจะช่วย คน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 ขายจะได้ขายของแล้วคนซื้อก็จะได้ซื้อของในราคาถูกและอร่อยด้วยค่ะ
ค่ะ เดือนละครั้งก็ยังดีนะคะ เพื่อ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 แม่ฮ่องสอนของเราเนาะ
รู้สึกถึงความเป็นเอกลักษณ์ของท้องถิ่นค่ะ ถ้าอาทิตย์ละครั้งก็จะดีมากเลยค่ะ
ต้องบอกว่าสินค้าแม่ฮ่องสอนจะมีเอกลักษณ์ไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้าอาหารการกินแล้วก็เป็นพืชผักเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆค่ะต้องต้องต้องลองมาช็อปดู แล้วท่านจะรู้ว่าผลิตภัณฑ์แม่ฮ่องสอนมันอัตลักษณ์มันมีแล้วก็คนก็น่ารัก
ก็ก็ก็ราคาถูกดีนะคะ
อยากอยากให้เขาจัดบ่อยๆไหม
ก็มีถ้ามีโอกาสก็น่าจะจัดบ่อยๆ
ชอบมากเลยค่ะ เป็นสินค้าที่มีคุณภาพแล้วก็ราคาถูกด้วยค่ะที่สำคัญตรงนี้ค่ะชอบใจมากเลยค่ะ
ชอบชอบค่ะเป็นสินค้าของพื้นบ้านเราเนี่ยค่ะ อย่างนี้ญี่ปุ่นก็อร่อยค่ะไปลองชิมมา อันนี้ก็อาหารพื้นบ้านเพื่อสุขภาพค่ะ อร่อยค่ะ
เป็นราคากันเองค่ะ เป็นของจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะคะ ก็สินค้าก็ราคาย่อมเยาสบายกระเป๋าเลยค่ะ แล้วก็เป็นสินค้าที่สวยงามนะคะ เพราะว่าเขาปักด้วยตัวเองอะค่ะ แล้วเป็นเอกลักษณ์ของตัวเองด้วยค่ะ
ซื้อคะน้าของฟู้ดแบงค์ค่ะ แล้วก็ซื้อกล้วยน้ำว้าอุดหนุนค่ะ ดีค่ะ ก็เป็นการช่วย พี่น้องเกษตรกรแล้วก็ผู้ค้าของแม่ฮ่องสอนนะคะ
ค่ะดีของถูกด้วยครับผม อร่อยด้วย
คุณภาพสินค้าในงานค่อนข้างที่จะคัดเลือก คุณภาพสินค้าที่ดีมากๆเอามานำเสนอให้กับคนแม่ฮ่องสอนได้จับ ใช้สอยกันนะคะค่ะทั้งอาหารคาวหวานทั้งผักพืชผักก็สดดีค่ะ
ก็ดีค่ะ เพราะว่าคราวที่แล้วพี่ก็มาเนาะคราวนี้มาครั้งที่สองแล้วค่ะ เดี๋ยวก็จะซื้อไข่ซื้อน้ำมันไป
ดีค่ะ เพราะว่าจะได้แลกเปลี่ยนคนในชุมชนจะได้ เอาของมาขาย แล้วก็คนในเมืองก็จะได้มีของที่ไม่เคยทานในเมือง ด้วย